สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อาคารตรวจสภาพรถยนต์นะครับที่ขนส่งจตุจักรกรุงเทพนะครับผมวันนี้มาโอนรถยนต์นะครับก่อนอื่นที่เราจะเข้ามาตรงนี้ได้เราก็ต้องตรวจสอบรถและเอกสารให้เรียบร้อยนะครับก็ต้องดูในเล่มทะเบียนนะครับว่าผู้ขายนั้นอยู่เขตพื้นที่ไหนหรือไม่ก็ต้องดูหลังเล่มหน้าสิบแปดนะครับว่าแจ้งใช้รถไว้ที่ไหนนะครับเพราะว่าขนส่งที่กรุงเทพมีทั้งหมดห้าเขตนะครับผมอย่าไปผิดนะครับหลังจากนั้นเราก็ขับรถเข้ามาในช่องตรวจสภาพครับและยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ให้ช่างตรวจสภาพช่างตรวจสภาพก็ให้เราดับเครื่องและเปิดฝากระโปรงรถนะครับผมเจ้าหน้าที่ก็ เช็คเลขดูเลขตรวจสอบเลขตัวถังและเลขเครื่องนะครับว่าตรงหรือไม่นะครับผมคันนี้ก็เป็น Honda Jazz นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับช่างก็ประเมิน ราคาให้ สี่แสนสามหมื่น นะครับตามที่เราเขียนไว้ใน ราคาซื้อขายในใบโอนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับพอเสร็จจากตรงนี้ตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับไม่นานนะครับผมพอเสร็จปุ๊บเราก็ไปหาที่จอดรถนะครับและก็ไปที่อาคารสองชั้นสองนะครับเพื่อที่จะไป ยื่น เอกสารให้เจ้าหน้าที่นะครับก่อนที่เราจะมายื่นเอกสารตรงนี้เราก็ต้องกรอกเอกสารให้เรียบร้อยนะครับผมก่อนที่จะไป ยื่นให้เจ้าหน้าที่ถ้าไม่งั้นถ้าเรากรอกไม่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่จำหน่ายบัตรคิวให้เรานะครับแนะนำให้ไป วัน อังคารพุธพฤหัส ถ้าไปวันจันทร์กับวันศุกร์นี่คนจะเยอะและรถติดมากๆเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ในอาคารก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับไม่นานนะครับก็ได้คิวรอก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสี่สิบ สี่สิบคิวนะครับผมถึงจะถึงคิวนี่ก็เจ้าหน้าที่ก็เรียกเรียกนะครับถึงคิวแล้ว ก็ เจ้าหน้าที่ก็จะดูนะครับว่าเอกสารถูกต้องหรือไม่นะครับผมก็ค่าโอนก็อยู่ประมาณ สองพัน สองพันสองร้อย นะครับผมอากรแสนละห้าร้อยนะครับคันนี้ก็ ราคารถ สี่แสนสามหมื่น ค่าโอนก็ สองพันสองร้อย นะครับผมนี่ก็รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารนะครับผม ก็ใช้เวลารวมๆทั้งหมดก็ชั่วโมงเดียวนะครับผมตั้งแต่ตรวจสภาพจนมายื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่นะครับผมนี่ครับก็เป็นอันว่าจบนะครับผม นี่ครับ